By.
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่านะคะคุณผู้ฟังหลังไมค์เนี่ยถามกันว่า เออเราจะมี NewJeans มาให้เปิดหรือเปล่าแหมวัยรุ่นกันละเกินนะคะ ก็เพราะว่าอะไรคุณผู้ฟังขอมาเราก็จะพยายามถามให้แหละว่า เรามีเพลงพวกนี้มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตอบโจทย์อะไรได้ก็จะพยายามปรับกันไป เพราะอะไรคุณผู้ฟังบางทีเพลงที่แบบมันฟังไปเรื่อยๆเนี่ย ฟังของอันนั้นฟังของอันนี้มันช่วยทำให้เราเชื่อมต่อกันนะคะ ที่เขาห่วงกันทุกวันนี้เรื่องของ generation gap บางทีเพลงมันก็ช่วยเชื่อมอะไรเราได้ ศิลปะมันเป็นสิ่งที่ดีเสมออ้อมเชื่ออย่างนั้นนะคะ แล้วก็เพลงมันก็เป็นการเชื่อมต่อที่ดีอ่ะบางคนพ่อแม่ก็ฟังเพลงไปกับลูก ลูกก็ฟังไปกับพ่อแม่ มันก็มีการลื่นไหลทาง อะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วมันก็ได้ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะอย่างวันนี้คุณผู้ฟังมาขอมาชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอจัดไปอยู่อันดับหนึ่งด้วยนะคะสำหรับ Playlist of the Week แล้วก็ต่อกันที่สำหรับคนที่คิดถึงน้องแคลคาโรลินนะคะก็คือไม่ใช่ใครก็ได้ต่อกันที่ขอบคุณที่เลิกกันค่ะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และปิดด้วยเพลงนี้แหละค่ะ Irreplaceable นะคะก็จัดไปสี่โมงเย็น กับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่หลายคนติดตามหลายข่าวและหนึ่งในนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของตัว นายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็น ที่ทราบกันแล้วล่ะค่ะว่า ตอนนี้ก็มีรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่ตีความแปดปี คุณประยุทธ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็บางคนก็เรียกสั้นๆว่า ตู่ไปป้อมมาก็คือลุงตู่ไปลุงป้อมมาอ่ะเพราะว่ารักษาการตรงนี้ก็เป็นนายกไปเนาะก็ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือข่าวในประเทศสำหรับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารใช่ไหมคะก็ ก็ว่ากันไปแต่อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจอันนี้นายกไทยนะคะที่น่าสนใจแต่มานายกมาเลเซียสิคะคุณผู้ฟังน่าสนใจไม่แพ้กันถ้าถ้านายกไทยคือครบวาระแปดปีและตีความปุ๊บแล้วก็มีรักษาการขึ้น ก็เท่ากับตอนนี้นายกเราคือชื่อนี้ใช่ไหมคะแต่ของเขาคืออดีตนายกมาเลเซียถ้าคุณผู้ฟังเคยได้ยินชื่อ จะได้ยินไอ้กองทุนไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้หนึ่ง ดี บี ดี ไอ้ เอ็ม ดี บี อะไรเนี่ยนะที่เป็นเรื่องของการโกงมีแบบทุจริตเงินที่เอาไปส่วนหนึ่งเอาไปทำอยู่ในหนังด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่มันมีนู่นนี่นั่นเงินมันตั้งเยอะตั้งแยะอะ จริงๆการคดโกงนี่มัน มีเป็นหลายประเทศนะ คงจะเรียกว่าทุกประเทศอะ แต่มันอยู่ในส่วนไหนของสังคมของเขาการโกงมันมีในทุกสังคมนะโกงเพื่อผลประโยชน์ของตัวและพวกพ้องหรือบางคนโกงตัวคนเดียวแล้วไม่รุ่งอะไรก็ต้องมีพวกเพราะว่ามันเหมือนมีเกราะเอาไว้กันว่าโดนคนเดียวไม่ได้มันก็ต้องเชื่อมโยงและยิ่งมีเครือข่ายเยอะ อ่า มันก็รอดง่าย คือเราไม่ได้พูดว่าการโกงนี้มันจะต้องเป็นชนชั้นไหน ไม่ได้พูดว่าเป็นอาชีพอะไรใครโกงคนนั้นก็รู้ตัวนึกออกไหมแต่อันเนี้ยหลายๆครั้งที่เราจะติดตามข่าวว่าระดับผู้เขาเรียกว่า ชนชั้นนำชนชั้นปกครอง โกงหรือคอร์รัปชันน่ะ อ้อมว่าลุ้นกันตัวโก่งเลยว่าขอให้เขาถูกลงโทษขอให้เขาโดนจับได้ขอให้ศาลบ้านเขาพิพากษาให้เขาเจ๊งให้เขาต้องคืนเงินให้เขาต้อง อับอาย สมกับที่เขาทำกับประชาชนอ้าวถามว่าอย่างหลายประเทศอ่ะเราจะเห็นค่อยๆไล่มาที่อ่ะภรรยาก็ร่ำรวยซื้อเครื่องหนังเครื่องเพชรกระป๋องกระเป๋าใช้กันผิดวิสัย ตอนก่อนมาเป็นนักการเมืองไม่เห็นรวยขนาดนี้เลยเขาเป็นแล้วทำไมรวยจังวะมันเป็นอาชีพอะไรอ่ะโดนกันไปมาโกสใช่ไหมคะล่าสุดที่ เป็นเป็นชิ้นเป็นอันตอนนี้ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนะคะก็มีความผิดตามข้อหาต่างๆ ก็คือเรื่องทุ ทุจริตฉ้อโกงเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะในกองทุนนี้และต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลาสิบสองปีนะคะ เขาบอกว่า เอ่อเขาเรียกว่าคำตัดสินเนี่ยเป็นหลักหมายแสดงถึงความตกต่ำอย่างที่สุดของนายราจิบในเอ่อนายนาจิบนี่เลย ซึ่งเพียงเมื่อสี่ปีก่อนเขายังปกครองมาเลเซียด้วยอำนาจที่แบบมีมากมายอ่ะ มันมีสารคดีที่ทำกับเรื่องนี้ของเขาเลยนะแล้วสารคดีที่ถ่ายทำก็ยังทำให้เห็นว่าเขายังรอลุ้นผลอยู่เลยว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็รอลุ้นรอลุ้นแต่ตอนนี้ จบสิ้นแล้วนะคะเขาบอกว่าเกี่ยวกับกรณีอื้อฉาวเนี่ยตกลง จบแล้ว และเขาก็จะตามกันต่อไปเช็คไปว่ามีสถาบันการเงินและเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากทั่วโลกเกี่ยวพันด้วยในระดับไหนเห็นว่าไม่รอลงอาญาด้วยนะคะ คุณผู้ฟังเงินคือประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านไม่ใช่บาทนะจ๊ะดอลลาร์นะจ๊ะ เงินจำนวน สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์จ้ะ เรียกได้ว่าโอ้โห เยอะเลยทีเดียวไม่รู้จะเก็บมาคืนได้เท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะนั่นคือกองกองเงินของประเทศชาติอะเรามีสิทธิ์อะไรไปโกงเงินชาติก่อน โกงความและเราสิ่งที่ทำคือโกงความไว้ใจของคนน่ะ เรากำลังโกงความไว้ใจของคนโกงความเชื่อใจของคนอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศเรานะของประเทศเขาแต่เราก็พูดในแง่ที่ว่าการเป็นนักการเมืองเราเข้ามาเพื่อต้องรองรับและรับใช้อย่างที่เราตั้งใจนอกจากตอนเข้าไปตั้งใจไปเอา
อี เอฟ เอ็ม แฟน